คำว่าทรัพย์ ทรัพย์ ทรัพย์สมบัตินะคำว่าทรัพย์ภาษาคนก็หมายถึงทรัพย์สมบัติทางกายให้รับมรดกกันได้อย่างพินัยกรรม ทรัพย์ทางกาย ก็คือทรัพย์ทางวัตถุสิ่งของเงินทองวัวควายไร่นา นี่เป็นทรัพย์ทางภาษาคน นี่ทรัพย์ทางภาษาธรรมหรือทางจิตนั่นน่ะหมายถึงอริยทรัพย์ คือธรรมะ มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีพหุสัจจะมีอะไรที่เป็นธรรมะที่ทำให้ ผาสุกเป็นสุขยิ่งกว่าทรัพย์ธรรมดา เรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายใน ช่วยให้จิตใจ มีความผาสุก ถึงขนาดที่เรียกว่ามีนิพพานตัวอย่าง มีนิพพุตินิพพุติแปลว่าความเย็น ในความหมายแห่งนิพพาน แต่เป็นของชั่วคราวเป็นของไม่ใช่เด็ดขาดเรียกว่านิพพุติ ที่ให้ศีลก็ทุกทีจะว่าสีเลนะ นิพพุติยันติ ถึงนิพพุติได้ด้วยศีลนิพพุติอย่างนี้คือความเย็นอย่างนิพพาน แต่ไม่เด็ดขาดไม่ใช่เด็ดขาดอย่างนิพพาน คือความเย็นอกเย็นใจในความหมายเดียวกับคำว่านิพพานเรียกว่านิพพุติ อะไรทำให้มีนิพพุติก็เรียกว่าอริยทรัพย์เช่นศีลศีลข้อหนึ่งก็เป็นอริยทรัพย์ มีแล้วก็ทำให้เย็นอกเย็นใจเป็นผาสุกเป็นนิพพุติ ทรัพย์ในภาษาคนก็วัตถุสิ่งของ ทรัพย์ในภาษาธรรมก็คือสิ่งที่ทำให้มีนิพพุติ คือเย็นอกเย็นใจ